สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูมนัสชนกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเนื้อหาในเรื่องใหม่กันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการหาค่าประมาณจำนวนนับนั่นเองนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะก็คือ การหาค่าประมาณของจำนวนเต็ม 10 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยเราจะต้องรู้ความหมายของจำนวนเต็ม 10 ก่อนว่ามันคืออะไรนะคะจำนวนเต็ม 10 เนี่ยก็คือง่ายๆเลยจำนวนที่มีศูนย์ลงท้ายเพียง 1 ตัวนะคะ เช่น 10 เห็นไหมคะมีศูนย์ลงท้าย 1 ตัวค่ะ 20 ค่ะ 310 ค่ะ 450 ค่ะ 670 ค่ะ ถ้าเป็น 1,000 ได้ไหมคะ ก็มีศูนย์ลงท้าย 1 ตัว แต่อันนี้มันมีศูนย์ลงท้ายกี่ตัวคะ 3 ตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่จำนวนเต็ม 10 ค่ะ 61 มีศูนย์ลงท้ายไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเต็ม 10 ค่ะ 1,605 มีศูนย์หนึ่งตัวไม่ใช่นะคะ มันศูนย์ตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้น 1,605 ไม่ใช่จำนวนเต็ม 10 ค่ะจำนวนเต็ม 10 นะคะก็คือจำนวนที่มีศูนย์ลงท้ายเพียง 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือมีศูนย์อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ การหาค่าประมาณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลขในหลักหน่วยเนี่ยมันมากกว่า 5 ให้เราปัดขึ้น ปัดขึ้นคือการบวกหน้าหลักเนี่ยก็คือบวกหลัก10แบบไปอีก1นั่นเองนะคะ ต่อมาถ้าเลขหลักหน่วยนะคะ มันน้อยกว่า 5 ให้เราปัดลง ปัดลงก็คือปัดหลักหน่วยเนี่ยให้เป็นเลข0นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ค่ะตัวอย่างนะคะ การหาค่าประมาณของจำนวนเต็ม 10 นะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ 57 ใช่ไหมคะ การหาค่าประมาณของจำนวนเต็ม 10 เราจะต้องดูหลังหลัก 10 หลังหลัก 10 ก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ถ้าหลักหน่วยมากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 เราจะต้องปัดขึ้นใช่ไหมคะ ปัดขึ้นก็คือ การเพิ่มหน้า ไป 1 ค่ะ ต้องบวกหน้าไป 1 นะคะ แต่ถ้าน้อยกว่า 5 เราจะต้องปัดลง ปัดลงที่นี่ก็คือเปลี่ยน หลัง หลัก หน่วย เป็น0ค่ะ ตั้งแต่หลังหลัก10ขอโทษค่ะหลังหลัก10เป็น0เองอ่ะ ยังงงอยู่ใช่ไหมคะเรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ57เราต้องพิจารณา เป็นจำนวนเต็ม10เราก็ดูอันนี้คือหลัก10ใช่ไหมคะ5 5คือหลัก10เราก็ต้องดูหลังหลัก10หลังหลัก10ของเราคือเลข7เราต้องมาดูว่า7เนี่ยมันมากกว่า5เท่ากับ5หรือน้อยกว่า5 7มากกว่า5เพราะฉะนั้นเราต้องปัดขึ้นถูกต้องไหมคะปัดขึ้นก็คือการที่ให้หลัก10บวกไปอีก1หลัก10ของเดิมมีอยู่5ใช่ไหมคะต้องบวกมันมากกว่า5เราต้องบวก1เพราะฉะนั้น5บวก1จะกลายเป็น6ค่ะ ทีนี้เมื่อเราปัดแล้ว หลังหลัก10จะต้องเปลี่ยนเป็นเลข0ค่ะ เราก็จะได้60นั่นเองนะคะ อีกสักข้อนะคะ64ค่ะเราก็ต้องมาดู อันนี้หลัก10ใช่ไหมคะเราต้องมาดูหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยของเราคือเลข4 4ของเรามากกว่าเท่ากับ5หรือน้อยกว่า5ถ้าน้อยกว่า5เราจะต้องปัดลงปัดลงคือเปลี่ยนตั้งแต่หลังหลัก10ให้เป็นเลข0หลังหลัก10ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ก็ต้องเป็นเลข0ค่ะ6คงเดิมไว้ค่ะเพราะเราไม่ได้เพิ่มขึ้นก็แสดงว่า64ประมาณแล้วจะได้เท่ากับ60นั่นเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่3หน่วย10อันนี้คือหลัก10ใช่ไหมคะหลังหลัก10ก็คือเลข8นั่นเองเลข8ของเรามากกว่า5เท่ากับ5หรือน้อยกว่า5มากกว่า5เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มหน้าไป1ค่ะเพิ่มหน้าไปบวก1ค่ะตรงนี้ต้องเป็นเลข0ค่ะเพราะเราได้เปลี่ยนแล้วเป็นเลข0เหมือนเดิมเป็นเลข0นะคะต่อมา3บวก1ก็จะได้4ค่ะ1ก็ใส่คงเดิมค่ะก็จะได้ค่าประมาณของ138ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม10ก็คือ140นั่นเองนะคะ ต่อมา หน่วย10อ้าวหลังหลัก10คือเลข2ค่ะ เลข2เนี่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ5ถ้าน้อยกว่า5แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข0ตัวหน้าเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะข้อสุดท้ายนะคะ หน่วย 10อ่ะ 10 ต้องดูหลังหลัก 10 หลังหลัก 10 คือเลข 5 นั่นเอง 5 เท่ากับ 5 ถ้าเท่ากับ 5 ตัวหน้าต้องเพิ่มไป 1 ค่ะ 5 จะต้องเปลี่ยนเป็นเลข 0 ค่ะ จากนั้น8บวก1ได้ 9 ค่ะ ข้างหน้าใส่เหมือนเดิมค่ะ 6 3 4 แสดงว่าค่าประมาณของ 63,485 จะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 คือ 63,490 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำในหนังสือกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 1 นะคะ ในหน้าที่ 25 ค่ะ หนังสือเรียนนะคะ หน้า 25 ค่ะ นะคะ หน้า 25 นะคะ เราจะพบในข้อ 1 ใหญ่นะคะ ให้เราหาค่าประมาณค่ะ หาค่าประมาณของจำนวนที่กำหนดเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ เมื่อเราได้เรียนไปแล้วจำนวนเต็ม 10 นะคะ แสดงว่าเต็ม 10 หลังหลัก 10 ก็คือหลักหน่วย แสดงว่าเราจะต้องดูหลักอะไรคะ หลักหน่วยนั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อที่ 1 ค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ หน่วย 10 10 อยู่ตรงนี้ แต่เราจะต้องดูหลังหลัก 10 ก็คือเลขอะไรนั่นเอง 5 ถูกต้องไหมคะ เราต้องพิจารณาเลข 5 ถ้า 5 เท่ากับ 5 แสดงว่าเราจะต้องปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นก็คือการเพิ่มข้างหน้าไปอีก 1 ปัดลงก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตัวเองเนี่ยให้เป็นเลข 0 นะคะ 5 เท่ากับ 5 5 เท่ากับ 5 มากกว่า 5 ขึ้น ปัดขึ้นนะคะ น้อยกว่า 5 ปัดลง นักเรียนคิดว่า 5 เป็นยังกับ 5 5 เท่ากับ 5 แสดงว่าเราจะต้องปัดขึ้น ปัดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องบวกข้างหน้าไป 1 5 เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเลข 0 ค่ะ ทีนี้8บวก1ก็จะได้ 9 ทีนี้เลขข้างหน้าเราก็ใส่เลขเดิมเลยค่ะ 7 3 1 4 5 9 1 2 3 ใส่ลูกน้ำค่ะ 1 2 3 ใส่ลูกน้ำ เราก็จะได้หลักอะไรเนี่ย หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน หน้าหลักล้านคือ 10 ล้านค่ะ ก็เป็น 95,413,790 ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้นะคะเขียน คล้ายๆตัวหนอนเลยค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของการประมาณค่านั่นเองนะคะเราจะย่อสั้นๆแทนคำว่าค่าประมาณค่ะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าจำนวนนี้ประมาณแล้วได้เท่ากับ 95,413,790 นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูข้อที่2เลยค่ะข้อที่2หน่วย10 2คือหลัก10แต่เราจะต้องดูหลังหลัก10ก็คือหลักหน่วยนั่นเองหลักหน่วยของเราคือเลข1ค่ะ1เป็นยังไงกับ5 1น้อยกว่า5ถ้าน้อยกว่า5ต้องปัดลงเพราะฉะนั้นปัดลงคือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเลข0ค่ะข้างหน้าเราใส่เหมือนเดิมค่ะ4 7 4 6 2หน่วย10ร้อย ใส่ลูกน้ำค่ะ เรียบร้อยนะคะต่อมานะคะข้อที่3หน่วย10แต่เราต้องพิจารณาหลังหลัก10ก็คือเลขหลักหน่วยคือเลข3 3เป็นยังไงกับ5 3น้อยกว่า5เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน3เป็นเลข0ข้างหน้าใส่เหมือนเดิม5 5 5 4 6 3 3 1 2 3ใส่ลูกน้ำ1 2 3ใส่ลูกน้ำอ่านว่า ประมาณแล้วได้เท่ากับ 55,546,330 ค่ะ นั่นเองนะคะเดี๋ยวนะคะในข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด6ข้อให้นักเรียนนะคะทำต่อให้ครูอีก3ข้อนั่นเองนะคะต่อไปนะคะก็คือเป็นการบ้านในแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่13ค่ะแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่13นะคะ ก็คือในข้อหนึ่งใหญ่เช่นเดียวกันค่ะเขาบอกให้เราเนี่ยหาค่าประมาณของจำนวนเต็ม10นั่นเองนะคะ ก็คือนะคะเขาก็จะให้เส้นอันนี้คือเส้นจำนวนใช่ไหมคะเขาจะให้เส้นจำนวนมาแล้วเขาก็กำหนดมาให้ว่าเนี่ย77เนี่ย ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม10ได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะจำนวนเต็ม10ก็คือ70กับ80นะคะอันนี้ง่ายนะคะ ทีนี้เขาให้เรานะคะหาค่าประมาณค่ะเราก็บอกว่าค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็ม10ของที่เขาวงกลมค่ะ77คืออะไรนะคะ อันนี้ง่ายง่ายยังไงนักเรียนดูเส้นจำนวนค่ะเราก็ดูก่อนที่เราชอบพิจารณาเราชอบพิจารณาจากตัวที่เป็นเลข5ใช่ไหมเราก็นี่คือครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมคะนักเรียนดูจาก วงกลมของเรา77เนี่ยมันอยู่ใกล้70หรือใกล้80กว่ากัน 77 อยู่ใกล้ 70 หรือ 80 คะ มันอยู่ฝั่ง 80 เลยใช่ไหมคะ เราแบ่งครึ่งแล้วครึ่งนี้คือของ 70 ครึ่งนี้คือของ 80 ทีนี้ 77 เนี่ยมันอยู่ในฝั่งของ 80 เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 77 เนี่ยก็คือ 80 นั่นเอง ง่ายไหม ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะคะ ต่อมาในข้อ 2 ค่ะ เราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ค่าประมาณ เป็น จำนวน เต็ม 10 ของ 95 คือเท่าไหร่ เราต้องรู้จำนวนเต็ม 10 ก่อนนะคะจำนวนเต็ม 10 ฝั่งนี้คือ 90 แต่อันนี้มันคือ 100 ถูกไหมคะ มันคือ 100 ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาดูว่า มันอยู่ตรงครึ่งพอดีเลย นักเรียนคิดว่าครึ่งนี้มันน่าจะเป็นของ 90 หรือว่าเป็นของ 100 จำได้ไหม ถ้ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 มันจะต้องปัดขึ้น ก็คือสมมติอันนี้คือ 95 ใช่ไหมคะ 95 5 มากกว่า 5 เพราะฉะนั้นมันจะต้องปัดขึ้น ก็คือข้างหน้าต้องบวก 1 ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเลขอะไรคะ 0 9 บวก 1 ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเอง 10 เพราะฉะนั้นเราควรจะตอบ 90 หรือตอบ 100 100 ค่ะ เราก็ตอบไปเลยว่าถ้ามันครึ่งพอดีนะคะ ตั้งแต่ครึ่งเนี่ยไปมันก็จะอยู่ของฝั่งนี้นะคะ ตั้งแต่ 5 ไปเนี่ยจะอยู่ของฝั่งทางนี้ แต่ถ้าเนี่ยตั้งแต่ 4 เนี่ยเป็นต้นไปจะอยู่ของฝั่งทางซ้ายมือนะคะ การดูเส้นจำนวนก็ง่ายๆ อย่างเช่นข้อ 3 นะคะ 919 เนี่ย 919 เนี่ยมันอยู่ฝั่งขวามือหรือซ้ายมือ มันอยู่ใกล้ขวามือเราก็ต้องตอบจำนวนที่วงกลมเป็นสีฟ้าทาง ขวามือนั่นเองนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ข้อ ให้ทำเพียงแค่ข้อ 1 ใหญ่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจำนวนเต็มร้อยเราค่อยมาเรียนในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูขอทวนนะคะ ก็คือจำนวนเต็มเนี่ยก็คือจะมีศูนย์ลงท้ายเพียง 1 ตัวเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้มันเป็นกรณีที่ว่ามันเป็น 95 ใช่ไหมคะ มันจะเป็น 10 ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยต้องเป็น 100 เป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะคะ ทีนี้จำนวนเต็ม 10 เนี่ยจะต้องมีศูนย์ลงท้ายเพียง 1 ตัวนะคะ การประมาณค่าเราจะต้องดูอะไรคะ ถ้าหลัก 10 เราจะดูหลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข 5 หรือมากกว่า 5 ตัวหน้าเราต้องเพิ่มไปอีก 1 ตัวหลังเราต้องเปลี่ยนเป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ แต่ถ้ากรณีที่มันน้อยกว่า 5 หลักหน่วยเนี่ยมันน้อยกว่า 5 เราจะต้องเปลี่ยนหลักหน่วยให้เป็นเลข 0 ส่วนข้างหน้าเราจะต้องเขียนคงเดิมเขียนเหมือนเดิมไว้นะคะ นี่การบ้านที่จะฝากไปนะคะคือ 2 อย่างนั่นเองนะคะ อย่างแรกก็คือทำในหนังสือนะคะ ในหน้าที่ 25 แค่ข้อ 1 ใหญ่เท่านั้นนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อ และในแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 13 ก็เพียงแค่ข้อหนึ่งใหญ่อย่างเดียวของจำนวนเต็ม 10 อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ข้อ วันนี้ก็คือมีการบ้านทั้งหมด 10 ข้อนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายลงในกลุ่มผู้ปกครองแล้วก็กลับไปทบทวนด้วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเรียนใหม่ใช่ไหมคะเราก็ต้องฝึกทบทวนอยู่เสมอว่าจำนวนเต็ม 10 เนี่ยเป็นยังไง ถ้าเรียนมีเวลาว่างนั่นเองก็กำหนดเลขมาเองนะคะ แล้วก็ลองทำดูว่าถ้าสมมติ 98 เนี่ยประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยลองกลับไปฝึกทบทวนดูนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ